การเขียนสรุปความไม่ต่างจากการเขียนย่อความนะเพราะว่าการเขียนสรุปความนั้น นักเรียนจะต้องนำใจความสำคัญที่ได้นั้นมา สรุปความให้สั้นๆนะคะการเขียนสรุปความนั้นนักเรียนจะต้องใช้สรรพนามบุรุษที่สองซึ่งเป็น ความคิดของตนเองความรู้ของของตนเองที่ได้จากการฟังการดูนะคะความรู้ที่ได้จากการฟังการดูในครั้งนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเขียนสรุปความลงในสมุดก่อนนะคะ มาดูใน รายละเอียดที่เป็นคำสั่งนักเรียนปฏิบัติแล้วก็ฟังที่ครูอธิบายเพิ่มด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนได้ฟังเมื่อนักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนได้อ่าน นะ สิ่งที่นักเรียนได้ก็จะเป็นความรู้ที่จะเป็นข้อมูล เพื่อที่จะ เขียนสรุปความนะ ในชั่วโมงนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนสรุปความ จากการชมกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค ให้ได้ สิบบรรทัดนะคะในชั่วโมงนี้ในเวลาที่เหลือนะคะ นักเรียนได้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวในการทำรูปเล่มของรายงานนั้น นักเรียนต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะด้วยจากการชม ดี วี ดี นะ วี ซี ดี ที่นักเรียนอาจจะดูจากสถานที่อื่นๆนะคะ อาจจะเป็นที่บ้านนะคะอาจจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่านักเรียนอาจจะ มีอยู่แล้วที่บ้านนะหรือว่ามีเป็นของส่วนตัว นะคะ นักเรียนสามารถที่จะชมภาพ การเห่เรือประกอบด้วยนะก็จะได้ชมทั้งภาพทั้งเสียงนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะจดสไลด์นี้ลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความจากการชมการจัดกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคโดยจัดทำเป็นรูปเล่มรายงานนะคะ รูปเล่มรายงานของนักเรียนนั้นนะคะรูปเล่มรายงานของนักเรียนจะต้องมีปกหน้านะคะ ฟังนะคะทั้งต้นทางและปลายทาง จะต้องมีปกหน้า มีปกหลังนะคะ มีคำนำ สารบัญไม่ต้องมีเพราะว่ามีเพียงเรื่องเดียวนะคะ รายงานของนักเรียนจะต้องมีปกหน้ามีปกหลังนะคะ มีคำนำ นักเรียนเขียนสรุปความในเรื่องนี้นะเพื่ออะไรนะวัตถุประสงค์ในการเขียนสรุปความ มีว่าอย่างไรนักเรียนบอกในส่วนของ คำนำนักเรียนสังเกตดูนะคะก่อนที่จะอ่านเรื่องเนี่ยก็ต้องมีบทนำเรื่องใช่ไหมคะ ลักษณะของบทนำเรื่องก็เป็นความนำเรื่องที่จะ ทำให้ผู้อ่านนั้นมีข้อมูลความรู้พื้นฐานเพื่อที่จะอ่านเนื้อหารายละเอียดได้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ในการเขียนหรือว่า วัตถุประสงค์ของนักเรียนที่จะทำรายงานเล่มนี้ขึ้นมานะคะในเรื่องนี้ขึ้นมาอาจจะไม่เป็นเล่มนะคะเป็นเรื่องนะคะ มีวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะครูก็มีวัตถุประสงค์เหมือนกันก็คือเมื่อนักเรียนได้ชมภาพแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนไปเขียนสรุปความเขียนสรุปความเรื่องอะไรล่ะคะ การชมการจัด กระบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะคะนี่คือหัวข้อเรื่องนะคะ นักเรียนฟังไหมคะ แล้วถ้าครูย้ำหลายเที่ยวหลายครั้งนะคะ ครูหวังว่าคงไม่ไปถามนะคะว่าให้ทำรายงานหรือเปล่าทำยังไงนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความโดยทำเป็นรูปเล่มของรายงานนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะใช้ นักเรียนไม่ต้องทำเป็นรูปเล่มที่สวยงามมากแต่ว่าขอให้เนื้อหานั้น ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้จากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะคะ search ไปที่ราชนาวีไทยนะคะนักเรียนจะได้ชมการจัดกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคในลักษณะเป็นภาพเคลื่อนไหวสวยงามนะคะแล้วก็ยังมีภาพประกอบ ให้นักเรียนเข้าใจได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาที่เหลือนักเรียนลองลำดับนะคะลองลำดับ เหตุการณ์ของเรื่องที่นักเรียนได้เรียนมาตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะในสองชั่วโมงว่าได้ความรู้ในเรื่องนี้ อย่างไรบ้างเพื่อเป็นการวางโครงเรื่องที่นักเรียนจะเขียนสรุปความนะคะ ในการเขียนสรุปความนักเรียนต้องมีความนำสักเล็กน้อยแล้วก็เนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สรุปท้ายเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นวางโครงเรื่องไว้เลยในห้านาที หากมีปัญหาถามได้นะคะ ให้นักเรียนลงมือ วางโครงเรื่องในการเขียนสรุปความสั้นๆนะคะเนื่องจากว่าการจัดกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้นะคะใช้กระบวนเรือทั้งที่เป็นเรือพระราชพิธีแล้วก็เรือ ที่เข้าร่วมในพระราชพิธีนะคะ มีการเรียงลำดับอย่างไรนะคะ ลองเขียนสรุปความสั้นๆลงในสมุดเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำ รายงานนะคะ สำหรับการเขียนสรุปความในครั้งนี้ที่ครูให้นักเรียนจัดทำเป็นรูปเล่มรายงานนะคะนักเรียนจะต้องเขียนให้ได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บรรทัดนะคะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บรรทัดนักเรียนฟังด้วยนะคะทั้งต้นทางและปลายทางนักเรียนต้องเขียนได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บรรทัดนะคะ ในการจัดทำรูปเล่มรายงานในครั้งนี้นะคะยี่สิบ บรรทัดไม่นับปกหน้านะคะไม่นับคำนำนะคะเอาเฉพาะใจความสำคัญล้วนๆด้านในนะคะเพราะฉะนั้นเป็นงานที่ครูให้นักเรียนจัดทำในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะในช่วงก่อนสอบกลางปีนะคะเพราะฉะนั้นไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็กำหนดส่งนะคะ กำหนดส่งก่อนสอบนะคะก่อนสอบก็คือสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ